สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปจ๋าขึ้นหน้าฟีดตรงนี้นะคะเมื่อนี้จ๋าก็จะพามาตัดเสื้อค่ะตัดเสื้อแบบนี้เลยนะคะทรง คอบัวนะคะนี่ค่ะคอบัวแบบนี้เลยสวยๆนะคะจะมีผ้าอยู่4ชิ้นนะคะแต่2ชิ้นนี้จะเป็น ชุดนักเรียนนะคะอันนี้จะเป็นชุดคอบัวนี้นะคะ2ตัวนี้นะคะสีชมพูกับสีเขียวนะคะเพราะน้องเขาเลือกมาแล้วนะคะ อันนี้แพทเทิร์นของเราก็จะวางประมาณนี้แหละค่ะนะคะวางให้เท่ากับผ้าขาวม้าของเราเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเนี่ยค่ะพามาดูเลยว่าตัวนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังของแพทเทิร์นนะคะชิ้นหลังนะคะนี่เข้าชิ้นหลังนะคะวางให้ได้แบบนี้นะคะเพราะเราต้องตัดเผื่อผ้านะคะ อันนี้สาบหน้าจ้ะนะคะอันนี้สาบหน้าแล้วก็จะมาที่ แขนนะคะอันนี้แขนนะคะ แขนเราก็ตัด2ชิ้นนะคะวางผ้าแบบนี้เนาะนะคะเผื่อผ้าเผื่อแพทเทิร์นไว้เย็บด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ชิ้นหน้านะฝั่งหน้านะคะอันนี้ฝั่งหลังนะคะเราต้องวางให้ได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้สาบหน้าอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะสาบหน้านะคะมันจะหลบอยู่ข้างในนะคะสาบตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้าค่ะเพื่อนๆนะคะชิ้นหน้าก็ตัด2ชิ้นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะ mark ที่กระดุมไว้เลยนะคะ mark กระดุมไว้เลยเนี่ยค่ะ4ดุมนะคะ4ดุมตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปกก็จะตัด2ชิ้นนะคะตัด2ชิ้นเหมือนกันแต่เดี๋ยวจ๋าจะวางผ้าใหม่อยู่เพราะว่ามันไม่ได้นะคะมันวางแพทเทิร์นไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะ ตกแต่งเอานะคะอันนี้ก็ คือชิ้นข้างของชิ้นหน้านะคะเนี่ยค่ะนะคะเขาจะมีส่วนอกส่วนเว้าของเขาในตัวนะคะพอเราเย็บไปแล้วนะคะ เพราะว่าแพทเทิร์นร้านนี้มั่นใจได้แน่นอนเลยค่ะว่า เสื้อออกมาแล้วสวยนะคะใครอยากรู้อยากชมว่าแพทเทิร์นร้านนี้คือชื่ออะไรเดี๋ยว ส่งรายละเอียดมาได้นะคะเดี๋ยวจ๋าบอกนะคะเนี่ยค่ะ เสื้อตัวอย่างก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้จะต่อด้านหลังนะคะผ้าเขาไม่พอนะคะปกก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ